ทั้งหมดเอามือจับหัว จับไหล่ จับตัก สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูบีก็จะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำเป็นกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่1มีชื่อว่าเครื่องกรองน้ำ รู้จักไหมเครื่องกรองน้ำเมื่อเช้าคุณครู
เอามา จะให้
พาไปดูเครื่องกรองน้ำที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
เดินไปเด็ก
แล้วก็พาไปสำรวจแหล่งน้ำต่างๆในโรงเรียน เด็กๆก็จะได้แก้วไปกลุ่มละ1ใบไปตักน้ำมา เราไปตักในบ่ออะไรคะลูก เราไปตักน้ำในบ่อปลาไหนดูซิชูแก้วของตัวเองขึ้นมาหน่อย ไหนเด็กๆลองสังเกตแล้วบอกสิว่าน้ำเป็นสีอะไรคะ สีขุ่นมีเศษฝุ่นไหมลูก มีเศษฝุ่น เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำให้น้ำเนี่ยมันเปลี่ยนสี ทั้งหมดปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง หันหน้ามาทางนี้ค่ะ คุณครูอยู่ทางไหนหันหน้าไปทางนั้นแหละ เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำอุปกรณ์การทำนะคะ อุปกรณ์แรกนั่นก็คือ อะไรคะลูก หินจะอยู่ในแก้วสีแดงของเด็กๆใช่ไหมคะ อุปกรณ์ที่สองนั่นก็คือ ทรายจะอยู่ในแก้วสีเขียวเข้มใช่ไหมคะ อุปกรณ์ที่สามคืออะไรคะลูก สำลีจะอยู่ในแก้วสีน้ำเงินของเด็กๆ และอุปกรณ์ที่สี่นั่นก็คือ ถ่านอยู่ในแก้วสีเขียวอ่อน อุปกรณ์ต่อไปใช่เป็นขวดน้ำที่เราตัดครึ่งไว้สำหรับทำเครื่องกรองน้ำนะคะ และอุปกรณ์สุดท้ายที่เราไปหามาเมื่อเช้านั่นก็คือ น้ำขุ่นๆจากบ่อปลาใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสาธิตนะคะ สาธิตให้เด็กๆดูก่อนหนึ่งรอบแล้วเด็กๆค่อยทำนะคะ เรามาดูกัน
ไม่รอดแน่
ทั้งหมดปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงยังจ้ะ ตรงยังจ้ะ ดูครูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆจะได้ทำเอง รอบนี้ดูคุณครูสาธิตก่อนหนึ่งรอบ เราจะมี ขวดน้ำที่ตัดครึ่งแบบนี้ เราจะใช้ ฝานะคะ คว่ำลงแบบนี้
เรามาโรงเรียน
หลังจากนั้น ขั้นแรก เราจะใส่ สำลีลงไป
จะได้ทำไม
สำลี
แต่ว่าแม่เราบอกทำไม
เราจะใส่สำลีไปในชั้นแรกเพราะว่าสำลีเนี่ยจะช่วยคัดกรองในด่านสุดท้ายคัดกรองสิ่งแปลกปลอมชิ้นเล็กๆๆๆๆเพื่อให้น้ำของเราเนี่ยออกมาใส เราก็จะใส่สำลีไปในชั้นแรกนะคะ
เราอาจจะดึงหรือบี้บี้สำลีหน่อยนะลูก ไม่งั้นมันก็จะเป็นก้อนนะคะ พอเป็นก้อนมันก็จะไม่ค่อยอยู่ แล้วเราก็เอานิ้วดันดันดัน
เอานิ้วดันดัน
ให้มันอยู่ก่อน เราก็ใส่ประมาณสักกี่ก้อนดีคะครูบี
ใส่ประมาณ 5-6 ก้อน เด็กๆต้องลองนับด้วยนะคะ 5-6 ก้อน
ห้ามเกิน10
7 8
9 10
ชั้นแรกนะคะก็จะเป็นชั้นของสำลี
สำลี อันนี้ยัง
ชั้นต่อไปนะคะเราก็จะใส่เป็นอะไรลูก
สำลีเอาไว้เก็บเลือด
ใส่อะไรคะ ถ่านอันนี้เด็กๆมีไว้ทำอะไรรู้หรือเปล่า
มีไว้
เอาไว้จุดไฟเวลาเด็กๆกินอะไรคะลูกหมูกระทะย่างหมูกระทะใช่ไหมคะ แล้วก็จะใส่ลงไปในขั้นต่อไป
ก็ข้าวอยู่ ก็ข้าวอยู่
เด็กๆดูเด็กๆดูนะคะ เด็กๆดู ขั้นนี้เนี่ยเอาไว้คัดกรองแบคทีเรีย ต้นข้าวจ๋า ดูนะลูก ชั้นที่2จะเป็นชั้นของถ่านช่วยคัดกรองแบคทีเรียแล้วก็ช่วยคัดกรองกลิ่นของน้ำจะดับกลิ่นของน้ำออกไป ชั้นต่อไป เราจะใช้ ทราย เราจะใส่ทรายลงไป ทรายอันนี้มีเอาไว้ ดักสิ่งแปลกปลอมชิ้นเล็กๆดักสิ่งแปลกปลอมชิ้นเล็กๆ แต่ถ้าเราซื้อมาเยอะๆเนี่ยเราสามารถเล่นทรายเอามาเล่นเป็นสร้างปราสาทหรือว่าอะไรนะคะอย่างที่หลินหุ้ยบอกสร้างอะไรลูก สร้างบ้านนั่นก็คือประโยชน์ของทรายและ
หนูเคยดู
นั่งตัวตรงปรบมือหนึ่งครั้งจับหัวจับไหล่จับก้น จับสะดือจับปาก เอามือวางที่ตักค่ะตัวตรง ชั้นสุดท้ายแล้วชั้นสุดท้ายเราจะใส่หินกรวด อันนี้เนี่ยจะเอาไว้ดักสิ่งแปลกปลอมชิ้นใหญ่ๆ
เอาไว้ทำเป็น ปูนได้ รู้จักกันดิพูดซีเมนต์
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นไฮไลท์ในการทดลอง
ไอ้นี่มัน
นั่นก็คือน้ำเป็นยังไงลูก
มันต้อง
น้ำขุ่น ถ้าเด็ก
เพราะมันโตแล้ว
ๆลองทำเด็กๆจะรู้ว่ามันจะออกมาน้ำใสหรือน้ำขุ่นแบบที่ครูทำหรือเปล่า เด็กๆคิดว่าถ้าครูเทลงไป มันจะออกมาเป็นสีอะไร สีใสเหรอ มันจะออกมาใสเหรอ
ต้องเอาไปต้มก่อน
เดี๋ยวเราลองมาดูกัน
เอาไปหน้าป่าเลย
เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะใสเหมือนที่เด็กๆบอกหรือเปล่า
ใส่ใส่ใส่
ใสไหมใสไหม
ใส่
ใสไหมลูก
ใส่
ใส คุณครูลองทำแล้วว่ามันใส เดี๋ยวคุณครูจะลองให้เด็กๆทำเองดูบ้างว่าจะใสเหมือนที่คุณครูทำหรือเปล่า เด็กๆพร้อมไหมคะ ปรบมือดังแปะแปะแปะ กระทืบเท้าดังปังปังปัง ลุกขึ้นยืน แล้วนั่ง ส่งเสียงดังว่า ส่งเสียงดังว่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลย
กำลัง กลุ่มที่หนึ่ง
ผลการทดลองเป็นยังไงลูก
ให้น้ำใส
น้ำใสแล้วน้ำของหนูใสไหมลูก ใสไหม
ใส
ตอนแรกน้ำเป็นยังไงคะ
ขุ่น
น้ำขุ่นตอนนี้ออกมาใส ชั้นแรกหนูใส่อะไรลูก ชั้นแรกหนูใส่อะไรคะ ชี้หน่อย
สำลี
สำลี ชั้นที่สองใส่
ทราย
ทราย ใส่ถ่านก่อน ใส่ถ่าน
ใส่ทราย
แล้วก็ใส่อะไรลูก
ทราย
ทราย แล้วก็ใส่หินใช่ไหมคะ
หินใช่
แล้วเราเอาน้ำมาจากไหนนะ
เอาน้ำมาจากที่
บ่ออะไร
บ่อปลา
บ่อปลาน้ำมันเป็นยังไงนะ
ขุ่น
ขุ่น พอมันกรองใส่อันนี้แล้วมันเป็นยังไง
น้ำใส
น้ำใส เก่งมาก ปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ
หนูกลุ่มที่สอง
กลุ่มที่สองเป็นยังไงคะลูก หนูทำอะไรคะวันนี้
หนูทำน้ำ
ทำน้ำกรองน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนน้ำที่หนูมีเป็นยังไง ไหนน้ำที่หนูไปตักจากบ่อปลา มันเป็นยังไงลูก มันเป็นยังไง
ขุ่น
มันขุ่นและหนูใส่เครื่องกรองน้ำแล้วเป็นยังไงคะ
ใส
สายเก่งมากเลยปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมกลุ่มที่สาม
ผลการทดลองเป็นยังไงลูก จากอะไรคะ จากน้ำเป็นยังไง
จากน้ำใส
จากน้ำอะไร
น้ำขุ่น ขุ่น
จากน้ำขุ่นกลายเป็นน้ำ
ใส
ไหนโชว์หน่อยลูกต้นข้าว โชว์ผลการทดลองหนูหน่อยค่ะ ปรบมือให้กลุ่มที่3ค่ะทำสำเร็จ